สบายดี สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะพี่น้อง โอ้ย มนุษย์ถ้ำว่าอยู่ลาวสบายพี่น้อง พอบ่าวแกะกลับลาวมาพี่น้องเอ้ย มาหาหน่อไม้กินพี่น้องนะ มาอยู่ป่าหน่อไม้พี่น้อง เนี่ย โอ้ มาหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย อยู่ลาวสบายเขาว่าเนาะ มันบ่ได้สบายคือเฮาคิดเด้พี่น้อง ผู้ใดเขามีเงินมีคำมันก็แม่นอยู่พี่น้องเอ้ย แต่สำหรับคนที่จนจนยากๆ หาหน่อมงหน่อไม้กินพี่น้องเนี่ย มาหามาป่าหน่อไม้เด้พี่น้อง มาหาหน่อไม้ก็บ่ได้ดอกพี่น้อง พอได้กินอยู่นะ หาหน่อไม้หาหยังกินไปบ้านเฮาดอก ธรรมชาติพี่น้องนะ เบิ่งพี่น้อง บ้านบ่าวแกะนี่พี่น้อง เบิ่ง ทุ่งไฮ่ทุ่งนาซี้ล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยก็ไคแน่เนาะ เฮากลับมาก็แรกๆ เขาก็มีเงินมีคำเนาะ แต่บ่าวแกะก็อยากมาเบิ่งป่าหน่อมงหน่อไม้ที่เคยหาแต่ก่อนพี่น้อง แต่หน่อไม้ก็บ่ทันออกดอกพี่น้อง หาก็ได้อยู่สี่ห้าหน่อ พอได้แกงกินพี่น้องเอ้ย จั่งซี้ล่ะพี่น้อง อยู่ลาวมันก็ประมาณนี้ล่ะ บางคนก็ โอ้ย อยู่ลาวสบาย สะดวกสบายพี่น้อง มันสิสะดวกสบายจั่งใดพี่น้อง เบิ่งเอา แห้งแล้งขนาดนี้พี่น้อง ก็บ่ได้ไกลจากบ้านดอกพี่น้อง ออกมาทุกกลางเมืองมาป่าหน่อไม้ก็บ่มีหน่อไม้ดอก ได้หน่อไม้สี่ห้าหน่อ แล้วบ่าวแกะจะขึ้นภาพให้เบิ่ง โอ้ย ฮ้อนก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ย ฮ้อนกว่าอยู่ประเทศไทยหลายพี่น้อง อยู่ลาวนี่ โอ้ ฮ้อนแฮง หาหน่อไม้ไปนำแหน่ ตามป่าหน่อมงหน่อไม้ มาบ้านก็บ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ย บ่มีเวลาสิถ่าย เฮาก็หาอยู่หากินเนาะ อยู่ไทยก็ยังว่าเฮ็ดงานเนาะ เลิกงานเฮาก็หาอัดหมองอัดคลิป หาข้อมูล หาข้อมูลนั่น หาข้อมูลนี่ กลับมาลาวก็ว่าเฮาแหละพี่น้องเอ้ย เว้าไทยก็ว่าเฮาขายชงขายชาติเพิ่นว่า โอ้ ข้อยละงึดหลายกับพวกนี้ คันขายมันเบิดไปแล้วล่ะปานนี้ คนไปอยู่ไทยเป็นร้อยเป็นหมื่นพี่น้อง โอ้ เนี่ยก็เป็นนายบ้านพี่น้อง เข้าไปนี่ก็เป็นนายบ้านนี่พี่น้อง บ่าวแกะมาหาหน่อไม้ แต่ให้หลานให้นี่เพิ่นเอาเข้าไปก่อนละหน่อยหนึ่งเนาะ โอ้ นี่ก็กกบักกะสังพี่น้อง แล้วประเทศไทยเพิ่นเอิ้นหยังเนาะ กกบักกะสัง กกก็มีเบิดล่ะพี่น้อง กกกะสัง กกต้นตอกต้นตาลแบบคล้ายๆ กับภาคอีสานพี่น้อง นี่ก็อยู่ที่บ้านบ่าวแกะเองเลยเด้ สมัยเด็กน้อยก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง สมัยเด็กน้อยก็อยู่แถวนี้แหละ หายิงกะปอกกะปอมแถวนี้แหละ แต่ก่อนเนาะ มันก็บ่ได้สะดวกสบายเด้พี่น้อง บ่คือเฮาเคยไปเฮ็ดเวียกอยู่ประเทศไทยกิน เฮาประหยัดกินไข่ตอกไข่ต้ม บางคนก็เว้าให้เฮาเนาะ มันก็เป็นป่าหน่อไม้ เป็นทุ่งไฮ่ทุ่งนาจั่งซี้พี่น้อง อันนั้นก็เป็นหมู่บ้านเนาะ อันนั้นก็เป็นหมู่บ้านนี่ เข้าไปก็เป็นหมู่บ้านเนาะ นี่ก็บ้านบ่าวแกะเนาะ บ้านบ่าวแกะ บ้านป้าเนาะ นี่แหละ บ่าวแกะก็อยู่เฮือนหลังนี่ หลังแดงๆ นี่พี่น้อง นี่พี่น้องเบิ่งเอา ธรรมชาติเนาะ อันนี้ก็เป็นงัวลุงงัวป้าพี่น้อง อันนี้เป็นงัวลุงเนาะ นี่ก็เป็นนาลุงนะ นาลุงเพิ่นก็เลี้ยงงัวหลายอยู่ มาเลี้ยงงัว อันนี้จับบ่ทันเบิดเด้อ งัวประมาณ 20-30 โตเนาะ งัวบ่าวแกะก็อยู่ท่งนาพี่น้อง บ่ทันได้ไปจับอยู่ มันมีอีกท่งหนึ่งเด้อพี่น้อง ออกไปนู่นเนาะ อย่าไปถ่ายคลิปเบิ่ง จักสั่นบ่มือก็ได้พี่น้อง บ่ได้แนมเบิ่งกล้อง แห้งแล้งขนาดพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่าวแกะกลับมาบ้านก็บ่ค่อยได้กลับมาแล้วพี่น้อง นานๆกลับมาเทื่อหนึ่งเนาะ อันนั้นเพิ่นก็เป็นกอไผ่ไปเด้อพี่น้อง อันนั้นเพิ่นปลูกเด้อพี่น้อง ของบ่าวแดงบ่หรือของผู้ใดเนี่ย เพิ่นจักกันอยู่ดอก เบิ่งธรรมชาติ บ่าวแกะก็ย่างมาแต่ป่าหน่อไม้พุ้นล่ะพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ แห้งแล้ว ฮู้ฮ้อนแฮงพี่น้อง บ่าวแกะอยู่สมุทรปราการ อยู่กรุงเทพฯนี่ ยังบ่ได้ฮ้อนปานนี้พี่น้อง ปีนี้ถือว่าฮ้อนแฮงหลาย ฮ้อนแฮงเนาะ กำลังเกี่ยวข้าวไปเด้อพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดนา นาปังเนาะ เจ้าเราก็เฮ็ดนานี่ต่อเนาะ บ่าวแกะก็บ่ทันฮู้ว่าบ่าวแกะสิขึ้นเมือตอนใดเนาะ ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้เป็นเฮือนบ่าวแหน่นเนาะ เป็นผู้บริหารธนาคาร เอิ้นหยังวะ เอิ้นว่าประเทศไทยเนาะ ผู้บริหารบ่หรือหยังสักอย่างนี่แหละ เฮือนเพิ่นเนาะ เป็นคนดูแลธนาคารนะพี่น้อง เฮือนหลังบักใหญ่นะ อันนั้นก็เป็นเฮือนป้าเนาะ เฮือนป้า บ่าวแกะก็อยู่เฮือนป้านะพี่น้อง เพราะว่าป้าลาวอยู่ไทยตอนนี้ ลาวก็ให้พ่อให้แม่มาอยู่นี่ บ่าวแกะกลับมาชั่วคราวมา กลับมาอยู่นี่เนาะ อยู่เฮือนหลังนี่แหละ เพิ่นก็หาเงิน หาเงินอยู่ไทยพุ้นเด้อพี่น้อง เฮือนหลังนี้เพิ่นหาเงินอยู่ไทยสร้างทุกบาททุกสตางค์เด้ แบบว่าละประมาณ บ่แม่น 100 เปอร์เซ็นต์เด้ เพิ่นเอาเงินมาสร้างแต่ไทยนะ ประมาณล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้อง นี่เฮือนหลังนี้เงินจากประเทศไทยล้านเปอร์เซ็นต์เนาะ เอาพี่น้อง ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง แล้วบ่าวแกะสิข้ามฮั้วก่อนพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่พี่น้องเนาะ บ่าวแกะข้ามฮั้วก่อน เพราะมีทางเข้ากั้นงัว ส่ำนี้พี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดี